แพทย์จีนพรประภาสัตยานันทาภิบาลนะคะ เป็นแพทย์แผนไทยด้วยค่ะ
คือทั้งประเทศนะครับจะมีสักกี่คนที่ได้ใบประกอบวิชาชีพแพทย์แผนไทย และแพทย์แผนจีนระดับมหาวิทยาลัยในคนเดียวกัน อาจารย์พรประภานะครับคนนี้น้อยมากที่ในประเทศไทยจะมี อีกท่านหนึ่งที่ผมต้องแนะนำเพราะว่ามาเป็นอาจารย์ของเรา แต่ว่าตอนสอบใบประกอบวิชาชีพ ได้เป็นที่หนึ่งประเทศไทยแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับแพทย์จินกิติพันธ์ศรีเทพนะครับ
ครับ วันนี้จะมาสาธิตเรื่อง
เป็นหัตถการการรมยาแบบมังกรไฟครับ
รมยาแบบมังกรไฟซึ่งไม่มีสอนที่อื่นนอกจากมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ ในภาคปฏิบัติ เดี๋ยวเราจะดูว่าทำยังไงนะครับ เอาละ ชุดที่สองมีใครเป็นหุ่นครับ ตรงนี้เราทำหัตถการแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ก็แพทย์แผนไทยสันทจุฑาพงศ์วรานะคะ ก็เป็นอาจารย์ของที่นี่ค่ะ หลักๆเราก็ทำงานเป็นแพทย์แผนไทย แต่ว่า ไปเรียนรู้การแพทย์อายุรเวชนะคะ ที่รัฐเคเรลาประเทศอินเดียค่ะ
อาจารย์สันทจุฑาเป็นรองคณบดีนะครับ แล้วก็เป็นรองคนที่มานานแล้ว แต่เป็นแพทย์แผนไทยที่ไปเรียนอินเดียอยู่นานนะ3 ปีนะครับอยู่อินเดีย ใช้หัตถการมา 10 ปี เพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยให้อาจารย์สันทจุฑาช่วยสาธิตการกักน้ำมัน ที่เรียกว่า
คติวัสติค่ะ
เราจะดูว่าเขากักน้ำมันโดยหลักคิดอะไรนะครับ แล้วก็ท่านสุดท้าย แนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ผศ.อัญชดาสิทธิพรหมนะคะ เป็นแพทย์แผนไทยค่ะ แพทย์แผนไทยประยุกต์
ทำอะไรครับวันนี้
วันนี้ก็จะมาสาธิตนะคะ การนึ่งท้องนะคะ ปกติเนี่ยก็จะเป็นหัตถการสำหรับสตรีหลังคลอดนะคะสำหรับสตรีหลังคลอดที่มีหน้าท้องใหญ่นะคะ มันก็จะเป็นหัตถการหนึ่งที่ตามโบราณบอกว่าช่วยทำให้หน้าท้องใหญ่ในยุบนะคะและลดอาการปวดค่ะ แล้วก็เป็นกระจายเลือดลมนะคะ
กระจายเลือดลมนึ่งท้องแล้วในสมุนในนี้มีสมุนไพร
ในนี้ไม่มีสมุนไพรค่ะ
ไม่มีสมุนไพร
ในหม้อนี้จะเป็นเกลือนะคะ
เป็นเกลือเท่านั้นนะครับ
เป็นเกลือนะคะ เป็นเกลือ
เป็นเกลือ
ก็เป็นหม้อเกลือ แต่ว่าเราจะใช้โบราณนี่ก็ใช้หม้อตาลนะคะ หม้อตาลอาจจะเตี้ยกว่านี้นิดนึงนะคะ แต่เดี๋ยวนี้มันจะหายากนะคะ เสร็จแล้วสมุนไพรจริงๆค่ะ ก็จะเป็นสมุนไพรแบบบดผงนะคะ ตามตำรับเขาเรียกว่าตำรับยา ทาหน้าท้องให้ยุบนะคะ
ทาหน้าท้องให้ยุบ
ยานึ่งท้องเนาะ
ไม่ใช่เผายานะครับคนละแบบนะเมื่อเผายาเมื่อกี้คนละอย่างกัน
แล้วก็จะต้องใส่น้ำกระสายยาค่ะ
เป็น
ซึ่ง ถ้าไม่แพ้แอลกอฮอล์นะคะ ก็จะใช้สุรา 40 ดีกรีนะคะ แต่ถ้าใครแพ้หรือว่าอาจจะเป็นมุสลิมนะคะ เป็นอิสลามไม่สามารถใช้แอลกอฮอล์ได้ก็จะใช้น้ำส้มสายชูนะคะ เป็นกระสายยาผสมค่ะ
ครับอีกท่านหนึ่งมาอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับเตรียมงานให้อยู่ ดร.วารุการแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันดรวารุกาภัยงามค่ะ เป็นผู้ช่วยอาจารย์สันทจุฑาอีกทีนะคะ
ครับเป็นหัวหน้าหลักสูตรนวัตกรรมผลิตภัณฑ์สมุนไพร ถ้าเกิดเราไม่มีทางเลือกแล้วเรามีผลิตภัณฑ์ก็ใช้ได้นะครับทีนี้ตอนนี้ตรงนี้ดูเรื่องจากชื่อมังกรไฟ และผมเรียนให้ทราบว่าที่อื่นเขาไม่ได้สอนด้านนี้นะครับ ตอนนี้จะเห็นได้ว่ามีเครื่องยาติดอยู่ตามแนวกระดูกสันหลังทั้งแนว
ครับอันนี้เนี่ยเราจะใช้เป็นขิงนะครับเป็นขิงสด
เป็นขิงสดนะครับ
นะครับ เหตุผลว่าทำไมต้องใช้ขิงสดเนี่ยเนื่องจากว่าตัวขิงสดนะครับในทางการแพทย์แผนจีนเนี่ยเขาจะเป็นตัวสมุนไพรที่เข้าสู่เส้นลมปราณ มีตัวปอดนะครับแล้วก็มีม้ามและกระเพาะอาหารนะครับตัวปอดและม้ามกับกระเพาะอาหารในแผนจีนเนี่ยเป็นตัวควบคุมพลังชีที่เรียกว่าเป็นต้นทุนหลังกำเนิดนะฮะทุนก่อนกำเนิดของแผนจีนเนี่ยจะเป็นตัวไตนะฮะแต่ว่าทุนหลังกำเนิดของแผนจีนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะควบคุมโดยม้ามและกระเพาะอาหารเป็นหลักประกอบกับชี่ที่ปอดสูดรับเข้ามานะนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงจะใช้เป็นตัวขิงนะครับตัวนี้เนี่ยหัตถการมังกรไฟเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยท่านอาจารย์ พรประภาได้กำลังเริ่มนะฮะวางตัวโกฐจุฬาลัมพาลงบนขิงนะครับที่เราบดละเอียดนะครับ นะซึ่งตัวขิงเนี่ยเมื่อเราปูลงไปแล้วเนี่ยค่อนข้างมีความปลอดภัยเขามีตัวน้ำนะฮะของเขาที่มีความชุ่มชื้นอยู่แล้วนะครับนะฮะ แล้วก็ตอนนี้กำลังค่อยๆไล่เลียงนะครับวางตัวโกฐจุฬาลัมพาลงไปนะครับโกฐจุฬาลัมพาเนี่ยนะครับที่เรา เรียงวางลงไปเนี่ยนะครับอันนี้จริงๆเป็นการทำสาธิตเพราะว่าจริงๆเราต้องวางมากกว่านี้แต่เนื่องจากควันนะฮะอาจารย์ก็ตามสถานการณ์นะฮะก็เราจะวางลงไปนะฮะตามจุดลมปราณต่างๆนะครับ
แก้โรคอะไรครับ
ตัวนี้เนี่ยนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเป็นที่ประเทศจีนนะฮะเขาจะนิยมทำมากๆนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูที่เข้าสู่ภาวะฤดูหนาวขึ้นนะฮะเพราะตัวนี้จะเพิ่มพลังหยางของร่างกายนะครับเหตุผลที่เราวางนะครับไล่เรียงตามแนวกระดูกสันหลังเนี่ยนะครับในทางแผนจีนนะฮะกระดูกสันหลังเนี่ยนะครับตลอดตั้งแต่บริเวณก้นกบขึ้นมาเลยนะฮะ ก็จะมีเส้นลมปราณตูไม้นะฮะเส้นลมปราณตูเป็นเหมือนกับแหล่งรวมนะฮะของ
จุดแล้วนะครับ
นะฮะ
ดูนะครับ
พลังหยางของร่างกาย
จุดที่โกฐจุฬาลัมพาเลย
นะครับ ตอนนี้เราจะเริ่มจุดที่โกฐจุฬาลัมพาแล้วค่อยๆให้เขาเนี่ยถ่ายเทความร้อนนะฮะโกฐจุฬาลัมพาในทางแผนจีนก็มีฤทธิ์ทะลุทะลวงนะครับจะทะลวงเส้นลมปราณอุ่นเส้นลมปราณได้ดีมากๆนะครับ
จะเห็นได้ว่าคล้ายๆจุดธูป
นะครับ
ใช่ไหม
นะครับ
ไม่มีไฟลุกนะครับแต่คล้ายๆค่อยๆไปเป็นตามสมุนไพรใช่ไหม
ครับใช่ครับ
มันจะปล่อยไปอย่างนี้แล้วก็ไหม้ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วจะส่งความร้อนลงไปตรงเส้นลมปราณตูไม้ครับซึ่งเป็นเส้นลมปราณพลังหยางของร่างกายมนุษย์เรา
ตกลงเราแก้โรค
ตัวนี้เนี่ยจะช่วยแก้โรคพวกลมหนาวทุกอย่างเลย
ลมหนาว
นะครับอุ่นเส้นลมปราณแก้ปวดเมื่อยปวดหลัง
อุ่นเส้นลมปราณปวดเมื่อยปวดหลัง
เพิ่มภูมิคุ้มกันด้วย
เพิ่มภูมิคุ้มกัน
นะครับ
เรามาดูหลักคิดแนวกระดูกสันหลังฝั่งอินเดียบ้างนะครับตอนนี้อาจารย์สันหจุธาได้เริ่มใช้อุปกรณ์บางอย่างและดูมีอะไรพอกอาจารย์อธิบายหน่อยครับ
ค่ะในส่วนของการแพทย์อายุรเวชนะคะซึ่งเป็นการแพทย์โบราณของประเทศอินเดียนะก็ประเทศอินเดียจะมีการแพทย์ ดั้งเดิมอยู่ประมาณ5แขนงนะคะหนึ่งในนั้นก็คือการแพทย์อายุรเวชนะคะซึ่งมีอายุมากว่าประมาณ 5,000 ปีละนะคะหัตถการของการแพทย์อายุรเวชก็จะมีอยู่หลากหลายหัตถการด้วยกันนะคะตัวนี้เนี่ยเราใช้หัตถการที่ชื่อว่าบัสติหรือว่าวัสตินะคะคำว่าวัสติหรือบัสติเนี่ยแปลว่าการขังหรือการกักขังน้ำมันนะคะพอมาใช้กับที่หลังเนี่ยจริงๆเราใช้ได้หลายๆพื้นที่นะคะของร่างกายวันนี้เราจะเลือกพื้นที่หลังเนี่ยเราก็จะเรียกว่าคติวัสติก็คือเป็นคำแปลว่าการทำรักษาที่หลังนะคะโดยปกติการขังน้ำมันเนี่ยเราก็จะใช้แป้ง เพื่อลักษณะเป็นสร้างเป็นเขื่อนกักน้ำนะคะเป็นการเก็บกักน้ำมันน้ำมันที่เราใช้จะเป็น medicated oil นั่นแปลว่าเราปรุงยาเฉพาะรายสำหรับคนไข้นะคะอาการที่เป็นปวดหลังจะมีสาเหตุมาจากหลากหลายปัจจัยนะคะถ้าพูดเป็นแผนไทยก็คือเป็นอาการปวดหลังที่มาจากธาตุไฟก็ได้อาการปวดหลังจากลมก็ได้หรืออาการปวดหลังจากธาตุดินก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นหลักการของการวินิจฉัยอยู่ที่แพทย์ในการวินิจฉัยเลือกใช้ medicated oil ก็คือการใช้น้ำมันยานะคะเราจะใช้น้ำมันยาอุ่นนะคะในการที่จะตาม พื้นที่ที่จะต้องทำการรักษานะคะแล้วก็เทน้ำมันอุ่นร้อนเนี่ยขังลงไปนะคะจนครบเวลาที่กำหนดแล้วก็เอาออก
แก้โรคอะไรครับ แก้โรคอะไรครับ
ส่วนใหญ่แล้วนะคะอันนี้เราแก้อาการปวดหลังทั้งหมดหลักการเหมือนกับของแผนจีนเลยหัตถการร้อนเหมือนกันนะคะหลักการคล้ายกัน ทำให้ระบบลมปราณหรือระบบแผนจีนและลมปราณเนาะพลังจักระของอินเดียนะคะก็จะอยู่แล่นภายในเนี้ยก็จะทำให้โฟลว์มากยิ่งขึ้นนะคะอุ่นกายนะคะแล้วก็แก้ปวดแล้วก็สามารถช่วยในเรื่องของระบบกระดูกและกล้ามเนื้อบริเวณที่ปวดได้ค่ะ
วางกี่ตำแหน่งครับ
วางได้หลายตำแหน่งค่ะขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่คนไข้ปวดอันนี้จะสาธิตประมาณ2ตำแหน่งค่ะ
ซึ่งจริงๆแต่ละตำแหน่งมีผลต่อโรคไม่เหมือนกันไหม
น้ำมันยาค่ะ น้ำมันยาคือน้ำมันที่เคี่ยวกับสมุนไพรที่เราเลือกแล้วว่าเหมาะกับคนไข้เป็นตำรับค่ะหลายๆของน้ำมันจะมีอยู่เป็นพันตำรับเหมือนกันค่ะขึ้นอยู่กับเราเลือกใช้
เป็นตำรับ
ไตล่ำตินไก่ล่ำค่ะไม่ได้ใช้ค่ะใช้ ดาวันตรีคือเป็นตัวน้ำมันที่สำหรับแก้อาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อของสตรีหลังคลอดค่ะซึ่งสามารถใช้
เข้ายา
น้ำมันงาค่ะ
น้ำมันงาเป็นฐาน
ใช้น้ำมันงาน้ำมันงาเป็นฐานน้ำมันมะพร้าวเราจะใช้ในลักษณะของอีก หัตถการหนึ่งค่ะอันนี้เราจะใช้น้ำมันงาเป็นหลักค่ะแล้วก็สมุนไพรก็แล้วแต่ธาตุของคนไข้อีกทีหนึ่งค่ะ ในถ้วยมีแป้งค่ะ
ในถ้วยมีแป้งด้วย
จริงๆอันนี้มันเป็นการประยุกต์ใช้ดั้งเดิมแล้วเขาจะใช้เป็นแป้งอย่างเดียว
แต่ว่าเป็นแป้งไม่ทั้งหมดนะครับขอบขอบของถ้วยเท่านั้นเพื่อกันไม่ให้ออก
อ่า ใช่ค่ะเพื่อกันไม่ให้น้ำมันไหลเท่านั้นเอง
แต่ว่าน้ำมันเนี่ยยังสัมผัสผิวอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นจะมีพื้นที่สัมผัส ผิวตัวน้ำมันที่เป็นปรุงยาไว้
ได้ค่ะ อุณหภูมิของน้ำมันใช่ค่ะสำคัญค่ะต้องควบคุมอุณหภูมิให้ถูกต้องค่ะ
อุณหภูมิ
ถ้าโบราณแล้วเนี่ยที่อินเดียใช้อยู่จะใช้เป็น black gram powder นะคะเป็นแป้งถั่ว black gram แต่ว่าในประเทศไทยเราหาค่อนข้างยากนะคะเราก็ประยุกต์ใช้ตามแป้งที่เรามีตามท้องตลาด black gram มันคือเนื่องจากอินเดียเนี่ยมีถั่ว หลายอย่างแล้วก็ black gram พอเอามาใช้มันปั้นขึ้นรูปได้โดยจริงๆแล้ว พวกแป้งพวกนี้มันไม่ได้สรรพคุณในการทำยาไม่ได้ใช้ในการรักษาเพียงแค่กั้นไม่ให้น้ำมันไหล ใช่เป็นการกักน้ำมันเท่านั้นเองตัวสรรพคุณที่รักษาคือน้ำมันยาใช่ค่ะ
ระหว่างรอที่น้ำมันอุ่นมาดูแผนไทยบ้างครับ เพราะว่าตอนนี้แผนไทยกำลังคืบหน้าทำอะไรครับเชิญครับ
ตอนนี้กำลังเตรียมนะคะ ถ้า เราก็จะเตรียมหน้าท้องปกติแล้วเราก็จะต้องให้ถ้าเป็นคนไข้จริงนะคะก็ต้อง ไม่เป็นไข้นะคะ แล้วก็ไม่อิ่มนะคะ ไม่อิ่มเกินไปกระเพาะปัสสาวะก็ต้องว่างนะคะ เสร็จเราก็จะมีการทายานะคะหม้อเกลือเราเตรียมไว้แล้วค่ะ หม้อนะคะ เตรียมไว้แล้ว จริงๆหม้อจะต้องร้อนกว่านี้นะคะบังเอิญเตรียมไว้ เวลาหนึ่งนะคะ ก็จะทายาที่ผสมแล้วนะคะ ถ้าเป็นกรณีแม่หลังคลอดค่ะ ก็จะทายาไว้ตำแหน่งของหน้าท้องตรงท้องน้อยนะคะ ตำแหน่งของมดลูกนะคะ ประมาณนี้นะคะ
ก็คือวิธีนึ่งท้องเนี่ยเขาใช้กับมารดาหลังคลอดเพื่อให้ท้องยุบ
ค่ะ
ถูกต้องใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เนื้อยาก็จะประมาณนี้
แล้วไปประยุกต์กับคนมีพุงมากได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้นะคะ
ได้เหมือนกัน
ก็จะทาถ้าเป็นการลดหน้าท้องก็จะทาไปทั่วทั้งบริเวณท้องได้นะคะ แต่ว่าก็จะไม่จนถึงชายโครง เพราะว่ามีข้อกำหนดว่าไม่ควรจะทาทับนึ่งท้องเนี่ย ทับกับตำแหน่งของชายโครงนะคะ ก็จะบริเวณท้องเท่านั้น หรือต้นขา ถ้าสมมุติจะลดต้นขาเนาะ ก็สามารถทายาตรงนี้ได้นะคะ
ตำรับยาที่ว่านี้เป็นยังไงครับ
ตำรับยาที่ว่านี้นะคะ ก็อยู่ในตำราแพทย์แผนไทยโบราณนะคะ ด้านผดุงครรภ์ไทยนะ ก็จะคือทาหน้าท้องให้ยุบนะคะ
มีตัวอย่างอะไรบ้างครับ
ก็มีตัวอย่างของตัวยาก็จะมีไพลซึ่งช่วยในเรื่องของลดการอักเสบฟกบวมนะคะ ก็จะมีธาตุวัตถุอยู่2ตัว ก็จะมีดินประสิวสารส้ม อันนี้จะทำให้ตัวยาแล่นนะคะ ตัวยาแล่น แล้วก็รวมถึงน้ำกระสายยา
ครับระหว่างที่ลงยาไปอยู่นะครับมีผ้าหนึ่งชั้นตอนนี้อาจารย์สานุจุธาได้เทน้ำมันไปแล้วบางส่วนอันนี้ครับเป็นน้ำมันยาโดยมีน้ำมันงาดำเป็นฐานแล้วก็ปรุงยาตามตำรับสำหรับอันนี้สำหรับตำรับยาคลายกล้ามเนื้อซึ่งมีตัวยาอย่างน้อยกี่ตัวครับ
ประมาณ50ตัว
50 ตัวเป็นตำรับยาใหญ่นะครับสำหรับการนวดอย่างเดียวนี่แค่ขังยาเฉยๆนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่า ของอาจารย์สาวิทานยังไม่มีนวดอะไรเลย คือเทน้ำมันล้วนๆเลย
ใช่ เป็นการคลายพื้นผิวให้มันเขาเรียกว่าผิวหนังขยายตัวแค่นั้นนะคะแล้วก็ กักน้ำมันได้เลย
ตอนนี้กักน้ำมันแล้วนะครับ เป็นน้ำมันอุ่นอุณหภูมิเท่าไหร่ครับ
จริงๆน้ำมันอุ่นก็คือต้องอยู่ประมาณ40องศาอยู่ที่ประมาณ40องศาเพราะฉะนั้นต้องมีการวัดอุณหภูมิตลอดเวลาใช่ค่ะ
แล้วใช้เวลานานเท่าไหร่ครับ
Duration ทั้งหมดอยู่ที่ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะถึงไม่เกินขึ้นอยู่กับแพทย์นะคะแพทย์ต้องวินิจฉัยเองอยู่ที่ครึ่งชั่วโมงไม่เกิน1ชั่วโมงค่ะ
ครับ ตอนนี้ ภาพที่กำลังไหม้โกจุราลัมพา ซึ่งเป็น ยาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ถือว่า ดูน่าสนใจแล้วก็ดูมีควันออกมาคลุ้งเลยนะครับ
ครับ ตัวนี้
จะเห็นได้ว่าโกจุราลัมพาไม่ได้กลิ่นเหม็นนะครับ กลิ่นที่ออกมากับเหมือนเป็นกำยานกลิ่นหอม
ครับ
อาจารย์อธิบายหน่อยครับ
ครับตัวนี้เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยเราจะจุดเนี่ยนะฮะอาจารย์ถ้าสังเกตนะครับเราจะเริ่มแต่1357เป็นตัวเลขคี่ก่อน
ครับ
นะครับซึ่งในทางแผนจีนเนี่ยนะครับจำนวนเลขคี่เนี่ยเป็นพลังหยางเป็นเลขของหยางส่วนจำนวนเลขคู่เนี่ยจะเป็นพลังหยินเราก็จะจุดจากหยางก่อนเพราะเราตั้งใจที่จะบำรุงหยางในขณะเดียวกันเราก็จะปรับ balance ของหยินก็จะจุด2 4 6นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะจุดทีหลังนะแต่ได้เริ่มจุดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับมาด้านนี้บ้างครับ รู้สึกอาจารย์หลังจากลงยาไปแล้ว อาจารย์กำลังพัน สังเกตได้นะครับ จะ นึ่งหม้อเพื่อลดพุงนะครับ อันนี้ โดยเฉพาะมารดาหลังคลอด ตอนนี้ลงยาไปก็จะใช้วิธีพันเอาผ้าพันแบบนี้
เขาเรียกว่าเป็นการพันท้องนะคะ พันท้องก็ทำให้กระชับนะคะ หน้าท้องนะสมมุติว่าเราจะประยุกต์ใช้ในส่วนอื่นเช่นต้นขาแล้วก็ทายาแล้วเราก็พันนะคะ เวลาเราใช้ความร้อนจากหม้อเกลือค่ะ มันก็จะ ค่อยๆซึมแล้วก็กระชับตัวลงไปค่ะ
มันก็ลดอาการอย่างอื่นด้วยนะ
อันนี้เราพับไว้ได้เลยเนาะ การพันท้องค่ะ ถ้าเป็นโบราณนะคะ เขาก็ สมัยก่อนไม่มีสเตย์นะคะ ก็จะใช้ผ้าแถบแบบนี้ค่ะ พันไว้ 15 วันหลังคลอดนะคะ เพื่อค่อยๆกระชับหน้าท้องเข้าไปทีละนิดละนิดนะคะ แล้วก็มาประยุกต์ใช้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วหม้อค่ะ
นี่มาถึงขั้นตอนสำคัญแล้วครับ เราจะนึ่งแล้วนะครับ ช่วยแก้ท้องลายไหมคำถามอาจารย์สันติสุขถาม
อันนี้
ไม่นะ
แก้ท้องลายเราก็ใช้ตัวยาอื่นนะคะ อันนี้ท้องลายเนี่ยค่ะ การท้องลายนี้คือการขยายตัวของผิวหนังหน้าท้องเห็นไหมคะ
เดี๋ยวเปิด
ถ้าเกิดว่าหน้าท้องมันลดขนาดลงค่ะ รอยแยกระหว่างผิวหนังมันก็ค่อยๆกระชับเข้ามาค่ะ มันก็จะเหมือนสนิทกันนะคะ มันก็จะเหมือนช่วยลดหน้าท้องที่ลายลงได้จากการแตกนะคะ ทีนี้หม้อเกลือค่ะ เราก็
ทำน่ารัก
จะมีอุปกรณ์อย่างหนึ่ง
จากหม้อที่อุ่นมาในข้างในมีเกลือ
เกลือจริงๆต้องเวลาตั้งหม้อเกลือค่ะ จะใช้เกลือทะเลนะคะ เราตั้งจนมันเกลือสุกดี คือมันไม่มีเสียงแตกของเกลือแล้ว ซึ่งอุณหภูมิมันจะร้อน ร้อนค่อนข้างมากนะคะ เราก็จะต้องมาห่อนะคะรองด้วยใบพลับพลึง ซึ่งมีสรรพคุณยาในเรื่องของการฟกบวมนะคะลดปวด แล้วก็ใช้ผ้าห่อกระชับแบบนี้ แล้วเราก็จะถือง่ายนะคะ แล้วก็ มันก็จะได้ คุมอุณหภูมิเอาไว้ระดับหนึ่งนะคะ ทีนี้ในกรณีที่เป็นแม่หลังคลอดค่ะเราก็จะต้องมีพวงมาลัยนะคะ นี่เขาเรียกว่าพวงมาลัยอาจจะพันเองด้วยผ้าขนหนูหรือเย็บสำเร็จรูปไว้ก็ได้นะคะ มันจะมีตรงกลางเพื่อ เมื่อพันท้องแล้วค่ะ ปกติแล้วเนี่ยเราจะต้องมีการ นวดคลึงกล่อมท้องนะคะ
กล่อมท้อง
ขออนุญาตนะคะ ก็เป็นการกล่อมหน้าท้องค่ะ เพื่อให้ อวัยวะต่างๆนะคะของแม่หลังคลอดเนี่ยเขากลับมาอยู่กลางนะคะ กล่อม นะคะ โกยเขาเรียกกล่อมโกยท้อง ค่ะ พอ 3-5 รอบแล้วนะคะ ก็จะมีการคลึงมดลูกค่ะ ให้มดลูกนะคะมันแบบ ตึงตัวขึ้นมาเรารู้ตำแหน่งของมดลูกแล้วค่ะเราก็จะวาง อีกอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนะคะเขาเรียกพวงมาลัยนะคะ ไว้ตำแหน่งนี้นะคะ แล้วก็ เอาตัวของค่ะ หม้อเนี่ยค่ะตั้งนะคะ จริงๆแล้วมันจะมีความร้อนมากกว่านี้ในช่วงแรกนะคะเราก็จะตั้งไว้ไม่นาน ก็จะมาถ้านับในใจก็3 ถึง 5ก่อนนะคะ แต่ก่อนจะตั้งเนี่ยโดยปกติแล้วเราจะต้องทดสอบความร้อนนะคะ เรามักจะต้องใช้หน้าขาเราเนาะเป็นการวางดูว่า ใช่ภาพดู
ถ้าดูที่หน้าขาดูว่าร้อนไหม
ร้อนระดับไหนถ้าเราวางแบบนับ1
ครับ
2 3เนี่ย ประมาณไหนนะคะ เราจะได้จริงๆมันยังไม่ร้อนทันทีหรอกค่ะ เพราะว่าเรามีหลายชั้นเนาะ ก็จะวางค่ะ แล้วก็หลักการคือห้าม วางมือจากการถือหม้อ
ต้องถือตลอด
ถือตลอด ห้ามวางเด็ดขาดนะคะ เพราะความจริงคือถ้าเป็นเวลาจริงๆมันจะร้อนกว่านี้มากนะคะ วางปุ๊บ แล้วพอเรายกขึ้นนะคะแล้วก็ กลับนะคะ แล้วก็ขยับ
กลับผ้า
ความร้อนที่มันอยู่ด้านนี้มันก็จะค่อยๆลงไป ความร้อนจะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็วางนะคะ ขยับไปเรื่อยๆค่ะ จนสมมติว่าเราทดสอบดูแล้ว มันไม่ได้ร้อนมากนะคะ เราก็สามารถ ไม่ต้องใช้ตรงนี้แล้วนะคะ เราก็วางทับ ไปเลยนะคะ แต่เราก็ต้องคอยทดสอบนะคะ แล้วก็ถามคนไข้ด้วยนะคะว่า รู้สึกเป็นยังไงนะคะ ค่ะ ก็วนไปรอบๆนะคะ จะลืม ใช้วิธี แบบนี้นะคะ อ่า หนึ่งสองสามสี่ห้าเป็นไงคะ ตอนนี้รู้สึกไงคะ ตอนแรกๆเขาจะไม่ร้อนนะคะเพราะว่าตัวยามันผสมไปด้วย แอลกอฮอล์นะคะหรือเหล้า 40 ดีกรีเขาก็ยังไม่ร้อนมาก สักพักหนึ่งอะค่ะเราจะเริ่มรู้สึก ความร้อนที่ด้านลงค่ะ
มังกรไฟเสร็จแล้วครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ จริงๆต้องใช้เวลานานกว่านี้ไหมครับ
ประมาณครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงค่ะ ประมาณนั้น
ตอนนี้เราแค่กระชับทำให้เร็วขึ้น หุ่นอาสาสมัครเป็นไงบ้างครับร้อนไหม
อุ่นๆครับ
อุ่นๆนะ อุ่นๆรู้สึกอุ่นๆเท่านั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับรู้สึกอุ่นๆตรงตัว
รู้สึกอุ่นๆตรงตัวไม่ร้อนนะครับไม่ไหม้ปลอดภัยเห็นไหมครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับทั้งสองท่านนะครับอาจารย์ทั้งสองท่าน เสร็จไปแล้วนะครับแผนจีน อาจารย์พรภาบอกว่านอนหลับสบายแน่นอนคืนนี้ นะครับท่านนี้นะ สำหรับ วิธีคิดจะเห็นได้ว่าไทยจีนอินเดียจะเหมือนกันอยู่อย่างก็คือว่า เพิ่มพลังงานความร้อนเข้าไปข้างใน ในฝั่งแผนจีนเนี่ยสำหรับคนหนาวในมือเท้าเย็นเลือดลมไหลไม่ดีการแนวกระดูกสันหลังคือกระตุ้นพลังงานทั้งระบบผ่านแนวกระดูกสันหลัง ไปในระบบประสาทแล้วก็ระบบอวัยวะภายในร่างกาย
ถ้าอายุรเวดาเนี่ย
นะครับ
โทษนะคะถามแทงใช่ไหมคะอะไรนะ
ครับ เชิญครับ
ก็ตอนนี้นะคะพอดีมีการสอบถามขึ้นมาเยอะนะคะก็ยังสงสัยกันอยู่ว่าเอ๊ะตัวแป้งนี่สุดท้ายนี่ช่วยอะไรไหม
เปิดกว้างหน่อยครับเพราะข้างหน้าไม่เห็นแล้วครับ
เนาะก็คือตัวแป้งอะค่ะเนื่องจากว่าการแพทย์อายุรเวทนะคะก็เป็นการแพทย์ที่เน้นการใช้ของที่ เน้นธรรมชาติมากที่สุด
ไม่ควรให้ขึ้นไปเลย
เราจะใช้เฉพาะของที่มีบนธรรมชาตินะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอดีตเนี่ย
นักข่าวก็ยังไปเก็บภาพข้างๆเลย อืม
เราไม่รู้จะเอาอะไรกันเขาก็เอาแป้ง ถั่วนะคะ
ก็ เดินมาอะไร
เอามาผสมน้ำแล้วก็ แปะบนพื้นผิวหนังเพื่อ จำกัดพื้นที่ในการให้น้ำมันยาในการใส่น้ำมันยาเท่านั้นเองนะคะนั้นน้ำมันยาบางครั้งถ้ามันอุ่นร้อนมากมันจะไหลออกได้ใช่ไหมคะเราก็โลเคทเฉพาะที่แล้วเวลาที่น้ำมันตรงนั้นอยู่กับที่เนี่ยปริมาณยาก็จะลดน้อยลงใช่ไหมคะหมาย